ไม่ไม่ต้องสวัสดีเลยมามาถึงเริ่มเลยครับ เย้เวียดนาม เยดโดเอซีโอเต้นลำมาเลย
Endlich Fremanam!
เอา
ยินดีต้อนรับ สู่เวียดนาม
Ni borda bara smarter vitir med vinst reda Rambo.
กูไม่ อยากฟัง skip นี่
Med amerata,
skip ก็ skip อ่ะ
bonus.
ไปลุย
บ่น เอาแล้ว แล้วครูเซฟมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้วะ เอ้ยเราด้วยวิ่งช้า
เวทมนต์ไม่มีให้ใช้
เอาเฮ้ยพี่รอผมก่อนผมเร็วกว่าผมที่ไหน
รออยู่เนี่ย
เออ
เฮ้ย ใครยิงกูวะ
เออใครก็ได้ตายที บอลโนดา
อย่าไปเผาเขาทำไมเนี่ย
เอ้ยปืน เอ้ยจะรีบอ่ะ เฮ้ยหมอนสั่นหน้าก้าน
หมอยสั่นอากาศ
หัวแตก หัวแตก พี่ฆ่ามันทิ้งผมผมต้องการเสียงปืนกูรำคาญกูรำคาญ ฟันโลดา เออมาวินมา มาวิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องปักโลได้อย่างงี้
มา
ฟอนโลด้า
เจ็ดเลยเฮ้ยผมเล่นบ้างผมเล่นบ้าง เอ๊ะมันคือท่าตำนานครับ
เออไฟช็อตไฟช็อต ทำตัวให้แห้งก่อนทำตัวให้แห้งก่อนโอ้
อ๋อ โอเค thank you โอเค จะเสกมึงขึ้นมา เอ้า ทำไมท่าไม่ติดวะไม่เป็นไรนี่ก็ได้นี่ก็ได้
ฟอนโลด้า
ยังเนี่ย
ด้า
เราจะเอา เอ็ม สิบหก ไป เอ้ยไม่เอาดีกว่าผมจะเอาหมอยสั้นไป
Jag fixar ni luftattack.
โอเค
Bara pilla fram ett
เฮ้ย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 เดี๋ยวซุ่มซุ่มยิงจะรีบยิงไปไหน
innan
อ๋อ
อัดยังไง นี่อัดยังไง
อ่านแล้ว
เอ้าอัดตอนไหนวะทำไมไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยตรงนี้ถอย
เย่ ทำไม
โอ้ข้าศึกลุกยิง
โอ้ อย่ายืนบังอย่ายืนบังอย่ายืนบัง
ออกมาจากจุดสีชมพู
โอ้ยเหี้ยไปไหม
แอบหลังก้อนหินแอบหลังก้อนหิน นาปาล์มลงแล้ว อย่าเข้าไป ตู
เฮ้ย เอ เค สี่สิบเจ็ด เฮ้ยมันคือปืนพ่อกูนี่หว่า ไงวะ ปืนพ่อกูเฮ้ยรอก่อนผมขอเปลี่ยนปืนก่อน
เออใครยิงกู
พ่อกูใครยิงใครยิง อ่าดูกระโบโอ้โอ้อาเย่
อ๋อ ที่เราเล่นอะไรวะเนี่ย Magicka หรือว่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แกสมา
ยิงกูน้ำเหี้ยอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวก็เสกนาปาล์มลงเลย
ใจเย็นผมไม่ได้ตั้งใจผมตั้งใจยิงเลย
อา พี จี
มี โอ้เย่
เอา รีโหลด
ทำไมกูเสียง
ล้าง ปิ้วไม่โดนสัตว์เลย
อ่าพ่อเป็นลำโบ้สัตว์เฮ้ยโหถ้าพ่อเป็นลำโบ้มันจะดีเฮ้ย
เอา
ดิฟเลยนะเอ็นหกสิบ
ยิงกูทำไม กูจะตายแล้ว
เสกเสกกลับ
ไอ้เหี้ย
กลับไม่ได้อะ
ฮะ
ผมไม่ผิดนะครับ ผมไม่ผิด ผมโดโดหมด
เอ้ยเอาของกูคืนชีพให้กูก่อนมึงจะเอาอะไรก็ว่าไป
นี่กดยังไงคือชีพกดไม่เป็น
เดี๋ยวมันอยู่กับเอ
ได้ได้ได้ละ
เออคาถายาวคาถาก็บอกกันแม่งต้องฆ่ากันเลย พอแล้วบ้านฟังแล้ว
เฮ้ยเอหกสิบคุณคืนไปครับค่าผมนะ
ไม่เอาไม่เอาเอาอาร์พีจีเนี่ยแหละ
คืนไหมจะเอาคืนไหม มายิงกันหน่อยดีกว่ามา โอ้ผมไม่กลัวหรอกก็ พอไประโบ
ไปเร็วเร็วเร็วทางนี้ ภารกิจเราต้องช่วยตัวประกันไม่มาฆ่ากันเอง
จะเอาปืนคืน อยากถือ เอ เค
ฮะ
ปืนคืนอ่ะมันวางดอกปืนไงวะเอ้ยมานี่มานี่ก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
รับดอกปืนไม่ได้ไงแต่จะเอาก็ ทิ้งทิ้งไปเลยก็นี่ไง
นี่จะเอา เอ เค กูจะถือ เอ เค เอาปืนกลขึ้นไปไม่เอาเหรอ
ไม่เอาเอา อาร์ พี จี ได้แหละ เอา <laughs> มายังไงวะ
เอาไปฆ่าเพื่อนทำไมนั่นเพื่อนแล้วนั่นน่ะ
มึงอะไรยิงเข้าเต็มๆเลยครับเมื่อกี้
ผมไม่ผิด งั้นยังไง เฮ้ยระเบิด
โอ้ย น้ำปาล์มลงหาที่หลบ
เอา เฮ้ยหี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  เอ เค เอ เค ดีกว่า เอ สิบหกแม่งกาก อืมจะปืนพ่อผม
นั่นแหละ ไป
ทำกันนะมาวินมาแวะมาวินมาแวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ว่างเอ้าทำไมเวทมนต์กูหายหมดเลยวะเวทมนต์กูไม่มีเลยอ่ะโอ้โหมีนาปา
มาวิน หายสิครับนี่มันโนดเวียดนามเลยครับ
เป็นอย่างนี้เลย มึงเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
เสกนาปาล์มไหมเสกเป็นปะเนี่ย
อืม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 นาปาล์ม
นาปาล์ม
ไปไหน มันปาระเบิดไงวะ
ปาระเบิดไปแล้วคลิกเมาส์กลาง
วางระเบิดไปแล้ว
โอ้ โดนด้วย นัดเดียวตายเฮ้ยเฮ้ย
เอื้อ
มึงยังไม่ได้ดับไฟเลย นาปลามึงเองนะ
อุ้ยพี่ โอเคปะใส่เคละ
หิว
เช่นไม่ตกกูมันเดินช้าวะ
ไปด้วย
แล้วใส่ผ้าถุงด้วยนะดูดิใส่ผ้าถุงมาลบโคตรหล่อ แหวน
แหวก
แหวนแหวน โอเคครับเริ่มเริ่มการอัดคลิปได้
ฮะ
อืม
ก็ยังอัดอยู่เนี่ย
โอเคเฮ้ยโหโอเคครับสวัสดีครับผมนายล็อกเก็ตนะวันนี้จะมาเล่นเกมทีมเล่นสองนะครับซึ่งวันนี้ Ubisoft ได้ส่งผมมา เล่นเกมนี้
เฮ้ย จะคว้างก็บอกกันก่อนดีวะ
เฮ้ยนั่นมันหมอยสั้นหน้าก้านนี่หว่าเอาหมอยสั้นดีกว่า
แต่หมอยใส่มาดีตรงไหนวะ
นี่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 หมอยสั้นหน้าก้านดอกแล้วแบ่งดอกแรก แบ่ง
โอ้
แรก แรก
เฮ้ย เออ
ไปเลยครับ
อุ๊ย
อืม โอ้โรเดอร์ โรเดอร์
เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย ดีนะใส่เกาะอยู่
ต้ามันทำยังไงที่พี่ทำ
ฮะกดชิปค้างและคลิกขวา
ได้
ชิปค้างและคลิกขวาไม่ใช่คลิกซ้าย ชิปค้างด้วย
อู้
พอแล้ว
หน้าสัตว์หน้าสัตว์สัตว์สัตว์หน้าสัตว์
อ่ามันหมด ตู กระจาย เกือบโดน
ที่ มันนี่เลยเฮ้ยโห มันนี่เลยมันนี่เลย
ว่าวิ่งตัดหน้าทำไมกำลังจะยิงเลย เอ้ยพอออกมา ตูม
เฮ้ยปืนโหนี่มันปืนปืนพ่อผมเลยเนี่ย
อาร์ พี จี นะ
ปืนพ่อผมหลายกระบอกแล้ว Yeah.
ล้มล้ม
ล้มทั้งยืนเลย อืมกระจุยใส่ชุดเกราะทำไมต้องถอดออกมันจะไม่ใส่เลย
อ่าถอดก็ได้ รีโหลดแป๊บนึง
โอ้
ปาดแลมโบ้
เข้ามาเลยหมอ
ระเบิดออก
โอ้ระเบิดว้าว
เอ้ยแทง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 ข้างหน้า ออกมาจากตรงนั้น
ระเบิดเข้าไป
แทงมา เออ
ตัวอะไรวะนั่น เฮ้ยโอ้โหมาแล้วใหญ่เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผีด้วยคน
เฮ้ยรีบอ่ะ
ระเบิดออก
อ้าว
เสกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุมกันได้หน่อยจะเสกมาปาบ
ตายอู้หู มันมาแล้ว
นาปามาแล้ว ตายไหม
เฮ้ย ปืนมันขอโหมันเป็นปืนในตำนานเอ้ามันใช้ไม่ได้ โอ้เซ็ง
ฮิวตัวเองก่อนครับ
แดมแดม
อยากจะบอกว่ายังอัดอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวหลบฮิวโคตรหล่อ โอ้ย
เหล็ก
จะยิงสวนก็ได้ดิ
โอ้
เฮ้ยเวลาหลบหนีเท่าไหร่เองอะนะครับเราต้องหลบหนีไปจากที่นี่
อุ้ยอุ้ยโทษที ใครเขายิงหัวมันสาดจังเลยเนี่ยเฮ้ย
ผม ไปแล้วไปแล้วอยู่แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
รอด้วย
แล้ว ใครมาตรงนี้
ตรงน้ำติดเฉยๆ ใครเขาสาดยิงกูวะเนี่ย
อ่า เฮ้ย เอาไปเลยคนละเม็ดสองเม็ดขนาดยิงไม่ไปยิงกันเนี่ยหว่าหว่าเออ เฮ้ยแทงตัวนี้ผมเคลียร์เอง เอาไปเลยคนละเม็ดสองเม็ดเนี่ยกูจะยิง ยิงกระจายเลย กระจุยหมดอ่ะ
โอ้
ใครใครแทงกันไปเยอะแถวนี้อืม เฮ้ยทางโน้นทางโน้นทางโน้น ไอ้ยิงอืม อืมกระ จุย
พวกซุ่มยิง โอ้ย โทษเสกคาถาดิ
เอาเฮ้ยเอา
อะไรอ่ะ โอ้ย
เป็นอะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องเลย ปืนนี้เนี่ย R
ไปเหอะมันสาดยิงข้างหลังกูหลายนัดหลายนัดแล้วเนี่ยรู้สึก
อาร์พี จี อืมกระจุย ไปเถอะปะอืม ตัวผมเดินช้ามากบอกตรง
ต้องเสกไอ้นี่ตลอดเลย ดักซุ่มยิง
ซุ่มยงซุ่มยิงในแถวนี้ อืม เอาเลยคนละเม็ดสองเม็ดที่ขนาดผมยังไม่เคยหยิบนะเนี่ย อืมมาเลยพวก
ระเบิดออก
ทอง
กระเด็นแดด
อืมกระจุย นี่สรุปกูเป็นแทงใช่ไหมนะที่มัน medic เนี่ย
ไปไป มั้ง medic ใช้ อาร์ พี จี เฮ้ยทางนู้นก่อนทางนู้นก่อนทางขวา
เออ medic หรือ soldier เนี่ยอยากรู้ เฮ้ยสมุดอะไรอ่ะ
อ่าวาร์ป slow motion ดีๆนี่เอง
แป๊บ
โอ้ ยิงดวลกับมันเลยเหรอ
ไปอ๋อมาเลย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  บูก็ได้เนี่ย
slow motion ระเบิดออก
ระเบิด ระเบิด
แทงมีแทงข้างหน้าเสียงปืนใช่เลย
โอ้มาแทงเข้ามา
ตาปามลง
เข้ามาเข้ามา
โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปตาย แล้วล่ะฝีมือผมไม่แพ้
โอ้
หน้าปาล์มนี่หว่าเอ้ยลืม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 
ยิงมัน ปิ้วอ้าว เออ ไม่ยัง
ไม่ช่วยใหญ่เกี้ยพ่อ หลบทำไมหลังดงหญ้าดงหญ้ามากันกระสุนได้ไหม เฮ้ยรถกระบะ
ปิดได้ที่ไหนวะ โอ้
โอ้ย
เล่นอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยร้อนแรง โทษที
ไปตรงนี้ไปตรงนี้เพื่อน
โอ้ยจะตรงเลย อาร์ พี จี เอานี่ไปแทนแล้วกัน โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาร์พี จี
โอ้
นี่แหละ โอ้ยแข็งแข็ง
ท่าแม่งแรงจริง กระจุยหมด ระเบิดหมูเลย
เดี๋ยวระเบิดอะไรใกล้ๆคุณเนี่ย
อืม
ถึงจุดนัดพบแล้ว
เอ๊ะถึงแล้วถึงแล้ว
Asa? Ren raba reden rendezvous.
สาเลยมึงเนี่ย
Da de baralong,
ภาษาลาติน
hold skider skindar.
เราต้อง
Bli!
ยั้งตรงนี้ไว้ ถ่วงไว้ได้นานที่สุด นาปาล์มลง
มีตัวอะไรมา อ่ะมันสร้างสร้างโล่ได้
นะ ยิงไปยิงไปเดี๋ยวหิวให้โอ้
ไปเอาไม่ทันเลย
โหปิวไกลยังวะ อุ้ย โอ้ย
ตอนนี้รถพิเศษแม่งเต็มเลย กระจุยเลย อุ้ยระเบิด กระจุยหมดเลย
นาปาล์มลง
เสือ นี่มันอะไร
แทงมา โอ้โหตลบหมดทัน
มาแล้ว อืมดาบเป็นดาบ Star Wars สวยงามเหลือเกิน
โอ้ยแทงมาแล้ว
ฮิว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 
ฮิวอยู่เนี่ย
นอนเดียวเลย โดนระเบิดตลอด
เหี้ยยิงไม่โดน โอ้ยระเบิดบ้า
อืม
เฮ้ยถอยออกมาถอยออกมานาปาล์มจะลงแล้ว
กระสุนมึงไม่เติมเลยนะ
รู้สึกไม่จำกัดไปได้เรื่อยๆ
อืม อืม อ๋อ ที่เลย ได้ได้ โอเคได้ปืนคืนแล้วไม่เห็นมีอะไร
นาปาล์มทางทำเรื่องหลายครั้งเลยนะเนี่ย
อ๋อตายหลายรอบครับกูมาลงมาดูหน่อยครับ อุ้ยกูว่าแล้วใคร ใครมันอยู่ทางนี้
โอเค ภารกิจสำเร็จแล้ว
มาตลอด นี่มาหล่อตลอด
เยี่ยมมาก
ยิง <laughs> สรุปมึงยิงกันเองใช่ไหมนะข้างล่าง
เออ ภารกิจลุล่วง